สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ ตัวสินค้าตัวใหม่เลยนะครับ สำหรับ สายจักรยานแล้วก็สายมอเตอร์ไซค์ตัวนี้จะเป็น Beeline moto นะครับ ซึ่ง อาจจะมีคนเห็นรีวิวมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะ รีวิวตัวกล่องนะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะรีวิว Open Box ก่อนนะครับ แล้วก็พูดถึงตัวแอปที่ใช้กับ ตัว Beeline moto ตัวนี้นะครับ ในกล่องของ Beeline moto ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกราคาก่อนนะ Beeline moto เนี่ยตัวเนี้ยอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ จะมี ตัวกล่องนี้มานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นสีดำนะครับ จะเป็น Black Edition นะครับ แล้วก็เป็นพลาสติก จะสังเกตว่าตัวกล่องเนี่ยมานะครับ ก็จะมีตัว Beeline ตัวนี้นะครับ เราดึงออกมานะครับ นี่นะ Beeline ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวแป้นนะครับ ที่เป็นแป้น Universal นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันรัดยังไงนะครับ มีแป้น Universal ให้หนึ่งอัน แล้วก็จะมีแป้นนะครับ ที่ เป็นแป้นไว้ล็อกนะครับ กับตัวรถนะ โดยการที่แปะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะมีกาวมาให้ นะครับ เป็นกาว สาม เอ็ม นะครับ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ แปะเข้าไปนะครับ แล้วก็แปะเข้ากับตัวรถ นะ พอเราแปะเข้ากับตัวรถเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถหมุนหน้าจอได้นะครับ มาเป็นอย่างนี้ เราก็จะล็อก หรือว่าเราจะแปะเข้ากับ หน้าคอนโซลนะครับ แล้วก็ยกหน้าจอแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอา Beeline มาต่อนะครับ ก็จะมี hex มาให้นะครับ ตัวหกเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีสายมาให้นะครับ ที่เป็น สายรัดนะครับสำหรับ Universal จะมีตัวเล็กสองอันนะครับ แล้วก็จะมีสายที่เป็นใหญ่นะครับ อีกสองอันนะครับ อย่างนี้นะครับ ที่เป็นสายใหญ่ตัวนี้สองอันสำหรับที่จะต้องรัด เอ่อที่มันกว้างขึ้นนะครับ เราก็จะให้ดูตรงนี้นะครับ เป็นสายสองอัน แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องมีที่ชาร์จนะ ที่ชาร์จจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียบหัวด้วยเป็นหัว ยู เอส บี นะครับ ผมจะแกะ Beeline นะครับ มาใส่ที่ชาร์จให้ดู นะครับ การแกะก็คือหมุนนะครับ ออกมานี่ กล่องนี้เราก็ทิ้งไปได้เรียบร้อยนะครับ นะ Beeline ตัวนี้ครับ ผมจะแกะหน้าจอ ต้องแกะหน้าจอออกมา ไอ้นี้เราไม่เอาอยู่แล้ว ต้องแกะหน้าจอนะครับ วิธีการชาร์จ เราก็จะเอาเจ้า Beeline เนี่ย มาใส่อย่างนี้นะครับ หมุนเข้าไป แล้วก็หัวฝั่งนี้นะครับ ก็สามารถชาร์จเข้ากับที่ชาร์จ ยู เอส บี มือถือได้เลยนะครับ หรือชาร์จกับ power bank ก็ได้เช่นกันนะ โอเค ที่ชาร์จจบไปนะ คงไม่ต้องมีใครดูที่ชาร์จอะไรมากมาย แล้วก็โยนทิ้งไป อ่า ต่อไปนะครับ เปิด Beeline ขึ้นมา เนื่องจากว่า Beeline ตัวนี้ ได้ทำการ activate เรียบร้อยนะครับ เราก็ เปิด Beeline กดค้างไว้นะครับ ก็จะเห็นแล้วมันจะขึ้นว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ผมนี่ผมถ่ายทำอยู่ด้วยเป็นเวลา เที่ยงนะครับ อ่า แล้วจากนั้นเราก็ไปโหลดแอปนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เป็นเข้าไปที่ App Store นะครับ เข้าไปที่ App Store แล้วก็ search คำว่า B ไม่ใช่ B Talk ครับ Beeline Beeline นะครับ ตรงนี้ Bike Navigator ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ จะขึ้น Beeline นะครับ ขึ้นมา อ่า เนื่องจากผมลงแล้วนะครับ ผมกด Open หลังจากที่เรา Open เสร็จนะครับ ตอนนี้ผมได้ลง route ไว้ route นี่สามารถที่จะ เซตเอาไว้นะครับ อย่างเช่น ผมทำทริปนะ ตรงนี้นะครับ จะเป็นทริปที่ได้เลือกทริปขึ้นมานะครับ เป็นทริปจักรยานนะ สี่สิบสองจุดเก้า กิโลเมตร แวะทั้งหมด สาม จุดนะครับ เซฟไว้แล้ว กด Option เลือกเป็น Bicycle นะครับ หรือเป็นเรื่องมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แล้วก็ เราจะทำการกดคำว่า go พอกดคำว่า go ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าลิงก์เรียบร้อย ลิงก์ผ่านบลูทูธนะครับ ตัวมือถือเนี่ยเราก็ เก็บนะครับ เข้ากระเป๋าไว้ได้เลย เราก็มาดูที่ตัวบลูทูธกันบ้าง ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี้ย เอาไปติดกับตัวรถ อันนี้อยู่ที่ตัวรถนะครับ เกาะไว้ เราก็เอาหน้าจอเข้าไป นะครับ วาง แล้วก็ขัน นะครับ หมุน แกล็บนะ ล็อก เรียบร้อย นะครับ แล้วติดอยู่บนตัวรถ ตอนเนี้ย ถ้าเราวิ่งเนี่ย มันจะบอกว่าให้เราวิ่ง ไป ทางด้านทิศใต้นะครับ คือตามเราตามลูกศรนะ แล้วตรงที่เขียนว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ ก็คืออีก หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะครับ จะเจอจุดซ้ายๆเนี่ย จุดตรงนี้มันจะวิ่งเลื่อนเข้ามาถึงตรงหัวลูกศร ก็เท่ากับว่าอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ในส่วนของตรงซ้ายมือตรงนี้ที่เป็นเส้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 นเยอะๆนี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงซ้ายมือที่เป็นเส้นเยอะๆเนี่ย ก็คือว่าทริปที่เราตั้งเนี่ย ตอนนี้เราเพิ่งเริ่ม ขีดเข้มๆเนี่ยจะอยู่ซ้ายสุด พอเราใกล้จะจบทริปไปเรื่อยๆนะครับ พอเราใกล้จะจบทริปไปเรื่อยๆเนี่ย เส้นเนี่ยมันจะวิ่งมาถึงสุดท้ายก็คือจบทริปนะ เราสามารถดูได้นะครับ เราสามารถกด เมนูซ้ายขวาดูได้นะครับ อันนี้คือเป็นดูความเร็วนะครับ เป็นโหมดความเร็ว เราจะดูว่าตอนนี้เราวิ่งอยู่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ จะเป็นโหมดความเร็ว ซึ่งก็จะ ใช้ดีมากนะครับสำหรับคนที่ปั่นจักรยานนะครับ เราก็จะเห็นถึงความเร็วที่เราใช้นะครับ แล้วก็อันนี้คือ destination ทั้งหมด ก็คือระยะทางทั้งหมดนะครับ สี่สิบสองจุดเก้า ที่เราเซตไว้เมื่อกี้ ตรงนี้คือทริปนี้ตอนนี้เราเริ่มวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะ อันต่อไปก็คือกดอันนี้เป็นเวลานะครับ ใช้เวลาปั่นทั้งหมดเนี่ยร้อยอ๋อหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบแปด สี่สิบเก้านาทีนะ ต่อไปก็คือแบตเตอรี่นะครับ สามารถกดดูแบตเตอรี่ทั้งตัวแบตเตอรี่ของมือถือนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ของตัว Beeline เองนะ ต่อไปก็จะเป็น setting นะครับ สามารถกดเปิดไฟได้นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวไฟเนี่ยมันจะ auto อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเป็นกลางคืนหรือเป็นอะไรเงี้ยมันจะ auto อยู่แล้วนะครับนะปิดกดอีกทีนึงนะก็จะหมุนกลับมาในเอ่อในโหมดของลูกศรนะครับ ในโหมดของ map จะมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เอ่อปั่นจักรยานนะครับ อยากหาสถานที่ใหม่ๆนะในแอปเนี่ยจะมีที่เขียนตรงนี้เป็น arrow นะครับ สังเกตดูตรงนี้ arrow นะก็จะขึ้นเป็น arrow แบบนี้ด้วยในหน้าจอนะครับนะสามารถเลือกได้แล้วก็สามารถเลือกโหมดเป็นโหมดเขาเรียกว่าเอ่อเข็มทิศได้ด้วยนะครับ สามารถเลือกโหมดเข็มทิศได้ด้วย มันก็จะตั้งเป็นเข็มทิศ เราก็สามารถวิ่งไปในเส้นทางที่เราไม่เคยไปนะครับ แต่ว่าตัวเข็มทิศเนี่ยมันก็จะชี้ไปที่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่งปลายทางที่เราตั้งด้วยนะเดี๋ยวเราจะอีกคลิปหนึ่งนะจะเป็นคลิปที่เอาออกไปขี่เล่นนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Beeline ตัวเนี้ยนะครับ